มุสลิมหลายคนที่เริ่มสนใจการลงทุนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Forex วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องนี้กันแบบง่ายๆกันค่ะ Forex คืออะไร Forex ย่อมาจาก Foreign Exchange คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนค่าเงินของแต่ละประเทศค่ะ เช่น ดอลลาร์กับยูโร เยนกับบาท อะไรแบบนี้ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ เวลาเราไปต่างประเทศ แล้วเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ อัตราแลกเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเราแลกตอนถูกแล้วไปขายตอนแพง ก็จะได้กำไร นี่แหละค่ะ คือแนวคิดของ Forex แต่ในตลาด Forex น่ะ มันเป็นการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ มีความผันผวนสูงมาก และสามารถเก็งกำไรได้เร็วในเวลาไม่กี่นาที แล้วมันฮาลาลไหม ถ้าเป็นการซื้อขายเงินตราจริง มีการส่งมอบเงินแบบทันที ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีการกู้ยืม แบบนี้ นักวิชาการบางท่านก็บอกว่าสามารถฮาลาลได้ค่ะ แต่ในความเป็นจริง โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในไทย จะไม่ใช่การซื้อขายเงินจริง มันคือการเปิดสัญญาที่แค่เก็งว่าราคาจะขึ้นหรือลง เหมือนการพนันราคาค่าเงิน แถมบางที่มีดอกเบี้ยค้างคืน หรือที่เรียกว่า swap และที่เรียกกันว่า leverage ที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งเข้าข่าย ดอกเบี้ย และความไม่ชัดเจนตามหลักศาสนา โบรกเกอร์ที่ฮาลาลมีไหม ในประเทศมุสลิม เช่นมาเลเซีย มีโบรกเกอร์บางแห่งที่เขาให้บริการแบบ Sharia compliant มีการถือครองสินทรัพย์จริง ไม่มี swap ไม่มีดอกเบี้ย และผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาโดยตรง แต่ในไทยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีโบรกเกอร์ใดที่มีการรับรองว่าเทรดแบบฮาลาลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม้จะมีบางเจ้าโฆษณาว่าเป็นบัญชีอิสลาม แต่ในทางปฏิบัติก็ยังมีจุดที่น่าสงสัยเยอะอยู่ค่ะ ถ้าอยากลงทุนแบบสบายใจ ลองเริ่มจากสิ่งที่เราตรวจสอบได้ง่ายกว่า อย่างเช่น หุ้นฮาลาล กองทุนฮาลาล หรือการลงทุนในธุรกิจจริง ที่ชัดเจนว่าไม่มีสิ่งต้องห้าม การลงทุนไม่ใช่เรื่องรีบค่ะ แต่เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจ และเลือกให้ถูกทาง โดยเฉพาะกับมุสลิม เราต้องเลือกทางที่ฮาลาล ไม่ใช่แค่กำไรเร็ว สรุปง่ายๆเลยนะคะ Forex ไม่ได้ผิดทั้งหมด แต่ที่ไม่ฮาลาลคือวิธีการที่ใช้กันอยู่ในโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในไทย เพราะมันไม่ได้ซื้อขายเงินจริง แถมมีดอกเบี้ยอีกด้วย